โต้กัน นึกภาพออกไหม
เจ้าค่ะ
อ่าเหมือนเทวดากำลังไล่กลอนกำลังลำพึงลำพันหรือกำลังปรารภธรรมะอะไรสักอย่าง พระเจ้าตรัสมาได้ยินพอดีท่านก็ตัดคาถาแก้ นะครับเนื้อความก็จะเหมือนเดิมเลยนะ ชีวิต อัปมายุงอันมีประมาณน้อยชีวิตมีอายุน้อยนะครับเป็นของน้อยเราเคยได้ยินเนาะชีวิตเป็นของน้อย อัญชราย่อมนำเข้าไปก็คือถูกชรา นำไปนั่นเอง เมื่อบุคคลถูกชราครอบงำแล้วความต้านทานย่อมไม่มี บุคคลผู้พิจารณาเห็นซึ่งภัยนั่นในความตาย บุคคล ผู้แสวงหาอยู่ซึ่งความสงบ พึงละซึ่งโลกามิส ก็คือซึ่งวัตถุในโลกนั่นเอง อันนี้พระเจ้าท่านหมายถึงว่าท่านจะตัดแก้คาถานี้แหละ จากเทวดาบอกว่าพึงแสวงหาซึ่งบุญอันนำมาซึ่งความสุข ก็ใช่แหละในระดับปุถุชนเราคือโลกิยะกุศลถูกไหมโลกิยะสุข แต่พระพุทธเจ้าท่านตรัสตรงนี้ก็คือพึงละโลกามิสคือสิ่งที่ข้องแวะความสุขในโลกทั้งหลายแหละก็คือโลกุตระสุข
ล้ำลึกล้ำลึกลงไปอีก
ใช่ พระเทวดาพูดถึงโลกิยสุขแต่พระเจ้าท่านถึงโลกุตระสุขคือความสุขที่ เหนือโลกขึ้นไป นะและในความสุขที่เราก็คุ้นเคยกันดีนะที่ท่านมักจะตัดที่เราได้ยินบ่อยๆว่า อ่าก็เหมือนที่เราได้ยินบ่อยๆในคาถาหนึ่งที่บอกว่านัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขยิ่งกว่าความสงบย่อมไม่มี นั้นความสุขนั้น ที่พระเจ้าตรัสหมายถึงก็คือความสุข ที่เป็นความสงบที่ปราศจากโลกามิสนั่นเอง เจริญพร
สำหรับบทนี้นะเจ้าคะโยมก็รู้สึกว่า เออวันวันที่ผ่านไปเนี่ยอายุก็มากขึ้นไปทุกทีทุกทีนะเจ้า
เจริญพร
เอ่อไม่ใช่แต่จะขวนขวายเรื่องทำบุญทำกุศลเท่านั้นเนาะ แต่จะต้อง ให้ลึกซึ้งมากกว่านั้นขึ้นไปอีก นะเจ้าคะ
เจริญพร สุดท้ายก็เราก็ไม่มีอะไรที่เราต้องยึดเนาะบุญเราก็ ไม่ต้องยึดเนาะ
เจ้าค่ะ
เจริญพร